สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดกับบรรยากาศหนาวๆเราก็จะพาไปเล่นว่าวกัน การเล่นว่าวก็จะพบหลักฐานมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันนี้ การเล่นว่าวของแต่ละภาคก็อาจจะแตกต่างกัน สำหรับภาคกลางก็จะนิยมพวกว่าวจุฬาว่าวปักกระเป้าในการแข่งขันต่อสู้กัน
ตัวนี้ลำเล็ก
จนทำให้นานาชาติรู้จัก
ลำลำเล็กลำหน่อยมี
จนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของว่าวไทย
สนุ เปิ้นพลาสติก
ภาคเหนือก็จะนิยมว่าวอีหลุ่ม ภาคใต้ก็จะนิยมว่าวงู
ปึ๊บ บอกหนึ่งสอง
ภาคอีสานก็จะนิยมว่าวป้อง
สาม
เอกลักษณ์ของว่าวป้องก็จะมีสนูติดที่หัวว่าว
สาม
แล้วทำให้เกิดเสียงดังคล้ายๆกับเสียงดน้ตรี
โอ ไปเลย
วันนี้ก็เป็นวันหยุดช่างเหี่ยวพร้อมกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวน กิจกรรมการเล่นว่าวถือว่าเป็นกิจกรรมโปรดอีกกิจกรรมหนึ่งของช่างเหี่ยวกับลูกชายก็ว่าได้ สำหรับการที่จะปล่อยว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้า เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนสายสนู ไม่อย่างนั้นสายสนูก็อาจจะขาดได้ สนูตัวนี้สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงก็คือเปิ้ล เปิ้ลตัวนี้ปกติแล้วเขาก็จะทำจากหวาย แต่ทุกวันนี้หวายหายาก จึงใช้เปิ้ลพลาสติกแทน แล้วก็ติดที่หัวหวาย การแต่งเสียงตัวนี้ก็อาจจะใช้พวกยางไม้หรือว่าขี้ของแมลงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าขี้สูตรอยู่ตามของโพรงไม้ต่างๆนะครับแล้วก็นำมาทำการแต่งเสียงให้เกิดเสียงก้องกังวานเกิดความไพเราะสำหรับโครงว่าวเราก็จะทำจากไม้ไผ่ เพราะว่ามีความเหนียวเป็นพิเศษ แล้วก็หาง่ายตามธรรมชาติ แล้วใช้กระดาษสาหรือกระดาษแก้วในการติดว่าว
เขาเขาต้องกำหนดว่าเยี่ยวว่ามันต้องตึงขนาดใดนี่
กะประมาณครับ
ประมาณจะมีการทดสอบเสียงก่อนบ่ก่อนจะเอาขึ้น
บ่ครับ ตัวนี้คือ
ดังคือว่าเสียงมาตรฐานแล้วเห็นจังได
แม่นครับ
เพิ่นพลาสติกสำหรับไอ้
ตะวันใส่หัวหวาย
โอ้ บอกครับ
เมื่อเราทำการเปลี่ยนสายสนูเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะปล่อยว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้า การปล่อยว่าวเราก็ต้องใช้สายป่านที่มีขนาดใหญ่นิดหนึ่ง เพราะว่าว่าวก็มีขนาดใหญ่ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนได้
โอ้เมื่อกี้มันย้อนแสง
ถ้าเราใช้สายป่านเส้นเล็กนะครับ
มันต้อง
ถ้าว่าวติดลมก็อาจจะขาดได้ การปล่อยว่าวนะครับ จะต้องมีผู้ช่วยหนึ่งคน ถ้าไม่มีผู้ช่วยก็อาจจะยากนิดหนึ่ง
ไปเลย
ไม่อย่างนั้นก็จะต้องอาศัยลมแรงนิดหนึ่ง ถึงจะสามารถที่จะปล่อยว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ สำหรับเทคนิคที่สำคัญเมื่อทำการปล่อยว่าวขึ้นไป เราก็จะต้องทำการซักว่าวนะครับ ตัวนี้เพื่อให้ว่าวติดลม แต่บางคนก็อาจจะชอบซักว่าวภายในห้องน้ำแต่ผมว่ากลางทุ่งจะดีที่สุด
โอ้ย้อนแสง
เมื่อเห็นเด็กๆในการเล่นว่าวก็นึกถึงบรรยากาศของตัวเอง ตอนสมัยที่เป็นเด็กนะครับ ก็ชอบบรรยากาศในการเล่นว่าว ก็มีแต่ความน่ารักและก็ความประทับใจ ลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋อถ่ายรูปหน่อยไหนของหนูอยู่ไหนว่าว ชี้หน่อย
ของคุณนัทสีเหมือนคุณพ่อเลยเห็นไหม ไหนขอดูสิ
เราก็จะไปดูลำเล็กของน้องอาร์คกันบ้างนะครับ ก็มีการติดสนู สำหรับเปิ้ลที่ใช้ทำสนูที่ให้เกิดเสียงดังก็เป็นเปิ้ลพลาสติกเหมือนกันนะครับ สำหรับว่าวลำเล็กการติดหางว่าวนะครับ เราก็จะขึ้นอยู่กับการทดสอบครั้งแรกเมื่อปล่อยขึ้นไป ถ้าว่าวลักษณะล่อนไปล่อนมาแล้วก็เป็นลักษณะเล่นหาง ถือว่าหางไม่พอเราก็จะต้องทำการเสริมหางเข้าไป จนกว่าเขาจะนิ่งนะครับ
ผูกไว้เลย ผูกไว้แล้วเอาเอาลูกซัดเลยจ้ะนี่ ซุบ บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นต้องอาศัยลมนิดนึง หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม โอ้ไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น เดี๋ยวเอาใส่อีกวิธีหนึ่ง ฮะเอาไปเอาเอาของอัด หมุนหมุนบ่ ตาจะหมุนได้บ่ บ่ เอาแล้ว ต้องหมุนธนูก่อนก่อนก่อนอยากสัตว์ขึ้นต้องหมุนธนูเอาหนึ่งสองสาม โอ้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ
ลักษณะของการปล่อยว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าถ้าเราปล่อยคนเดียวนะครับ ถ้าลมไม่แรงโอกาสที่จะนำว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ทำได้ยาก แต่ถ้าลมไม่แรงจริงๆ เราก็จะต้องหาผู้ช่วยหนึ่งคนในการปล่อยว่าวถึงจะสามารถที่จะนำว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างง่ายดายนะครับ การที่เด็กๆได้เล่นว่าวก็เป็นสิ่งที่ชอบเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เล่นว่าวแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
เอา ตึงขนาดไหนแล้วลูก ปล่อยเลยบ่หรือจังใดหรือหรือค่อยปล่อยไปเรื่อยๆโอ้ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆ
ปกติแล้วเด็กๆเขาก็จะออกมาเล่นว่าวในช่วงประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ แต่วันนี้แดดก็ยังจัดอยู่ แล้วก็ยังไม่มีคนออกมาเล่นสักเท่าไหร่ การเล่นว่าวของคนภาคอีสานส่วนมากแล้ว เขาก็จะเล่นหลังช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว หรือว่าช่วงหลังฤดูการทำนา คือทำงานหนักมาทั้งปี เมื่อเสร็จภารกิจการทำงาน ก็จะหากิจกรรมบางอย่างในการทำนะครับ ก็คือการเล่นว่าว การเล่นว่าวก็จะอยู่ในช่วงของเดือน
หันหน้าน้อย
พฤศจิกาธันวาจนถึงมกรา ว่าวป้องก็จะมีการติดสนูไว้ที่หัวนะครับ เวลาเราปล่อยว่าวขึ้นไปติดลมแล้ว เสียงสนูก็จะดังก้องกังวาน ดังนั้นเขาจึงนิยมเวลาว่าวติดลมเขาก็จะผูกไว้ทั้งคืน เพื่อได้ยินเสียงสนูดังก้องลงมาเปรียบเสมือนเสียงดนตรีมาจากสวงสวรรค์ ถ้าใครได้ฟังแล้วก็จะเกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้มตามกับเสียงดนตรีนั้นสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปเลย